ครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้นะครับพาเพื่อนๆมาปลูกเห็ดนะครับ ผมอันนี้คือเห็ดนะครับ ผมที่ผมสั่งมานะครับ ผมเป็นก้อนเห็ดสำเร็จรูปนะครับผมนี่ครับ พอสั่งมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ผมอันนี้คือเชื้อเดินแล้วนะครับ สังเกตนะครับ ถุงจะเป็นสีขาวนะครับ ผม นี่นะครับ ที่สีขาวนี่คือเชื้อเดินแล้วนะครับ ผมนี่นะครับ นี่นะครับ ผม ก็มีไม่เยอะนะครับ ผมทำไว้แค่ พอไว้มีรับประทานนะครับ ผมทำอาหารเล็กๆในครัวเรือนนะครับผมนี่นะครับ ผม ก็เป็น ชั้นเก่าๆนะครับผมที่เราไม่ใช้แล้วนะครับ ผมนี่นะครับ ผมสภาพชั้นนะครับ ก็อยากทิ้งนะครับผมเอามาใช้ประโยชน์ต่อนะครับ ผมนี่นะครับผมเอามาทำที่วางนะครับผม วางเห็ดไว้เป็นชั้นๆแบบนี้นะครับ ผมแล้วเราก็รดน้ำนะครับ ผมประมาณ แล้วแต่นะครับ ผมชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วก็รดครั้งหนึ่งนะครับ สังเกตความชื้นด้วยนะครับ ผมว่า มันแห้งหรือมันชื้นพอดีพอดีก็ ไม่ต้องรดนะถ้าแห้งมากเกินไปก็รดนะครับ ผมนี่นะครับ ผม แล้วตอนนี้นะครับ แล้วเราก็จะมีเห็ดนะครับ ผมเก็บ นะฮะ ทำอาหารครับทุกเช้านะครับ แบบนี้นะครับ ผมมานี่นะครับ ผมที่ก็จะเก็บนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ดึงออกนะครับ ผมอันนี้นะครับ ผม ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเห็ดที่ กำลังเพิ่งงอกครับตัวเล็กนะครับนี่นะครับ ผมก็เพิ่งงอกก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ผม นี่นะครับ ผมนี่เห็นไหมครับ นี่ นะครับผมก็มีเก็บเรื่อยๆมีทุกวันนะผมอย่างตัวนี้ก็ประมาณ2วันก็น่าจะเก็บได้แล้วครับ ผม2-3วันผมก็เริ่มเก็บนะครับ ผมนี่ครับ อันนี้ก็นี่นะก็ มันก็ทยอยออกมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ผมนี่นะ นี่ ไม่หมดนะครับ ผมไม่หมดนะครับ ผมมันจะมี ก้อนแต่ละก้อนจะออกไม่เท่ากันนะครับผมนี่ ออกไปทุกวันทุกวันเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ผม นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะผมถ้ามี คลิปที่มีประโยชน์หรือว่ามี อะไรที่จะพอ แนะนำเพื่อนๆหรือเพื่อนๆอยากแนะนำกับผมก็ นะฮะคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับ